สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะคุณครูแล้วก็น้องๆจากนักน้องๆนักศึกษาจากมอสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์สึนามิบ้านน้ำเค็มยินดีต้อนรับค่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะอ่าเดี๋ยวอีกสักครู่พี่จะพาน้องๆนำชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชา
ยักษ์ก็มาพอดีมันก็คือพอมันซัดปุ๊บด้วยความที่เรามือไม้อ่อนเนาะพี่ก็ตกน้ำพอพี่ตกน้ำน้ำดำมากเหมือนโคลนเลยค่ะ แล้วพี่ก็โอ้โหเลยแล้วโชคดีที่พี่เจอเหมือนเอ่อเหมือนเหมือนเป็นทุ่นแล้วพี่ก็เกาะแล้วมันก็พาพี่ออกนอกทะเลเลยผ่านอนุสรณ์สถานสึนามิที่เราไปเมื่อวานพี่ออกข้างนอกแล้วพี่จับทุ่นตอนนี้เราเลยมีแค่การเรียนรู้แล้วก็ป้องกันภัยนะคะกับมือกับมันเหมือนที่เราดูในคลิปวิดีโอข้างต้น ส่วนแม่พี่รอดเพราะว่าคลื่นซัดตกเหมือนกันแต่คลื่นพาไปติดอยู่ต้นต้นโกงกาง
ศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์นำวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกตองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ เทิดทูนมัน สงขลานครินทร์